กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับเราไม่สิ ไม่ใช่เรา แค่ผมคนเดียว เพราะไม่มีใครมาด้วย วันนี้เราจะมา พูดถึง MSX ของผมเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมส วันนี้เราจะมาพูดถึง MSX ของผม ถ้าใครทันดูคลิปผมแต่ก่อนนะครับก็ จะรู้ว่าไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยมันอยู่มาตั้งแต่ปี16เลยนะครับ อยู่มานานมาก เนี่ยเข้าปีที่5แล้วจะมา เราจะมาพูดถึงมันอีกทีนึง ว่าทำอะไรไปบ้าง นี่นะครับ นี่เลย สีนะครับไม่เหมือนเดิมแน่นอนเพราะ ครั้งก่อนที่คนเห็นกันก็ ได้เป็นสีเทาใช่ไหมเป็นสีเทาสีเงินอะไรประมาณนั้น แต่ครั้งนี้เนี่ยมัน แล้วคนเรามันต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ กาลเวลาก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงกันว่าผมเปลี่ยนอะไรไปบ้าง ทำอะไรไปบ้างกับรถคันนี้นะครับ renovate ไม่ใช่ renovate เรียกว่า บิวใหม่อ่ะเรียกว่าบิวใหม่ดีกว่าเสียงดังนิดนึงนะพอดีอยู่ใกล้ถนน อยู่ใต้สะพานนะครับเสียงดังนิดนึง ก็ ที่ทำไปเลยที่เห็นได้ชัดก็จะเป็น แฮนด์นะครับแฮนด์ใหม่ใส่แฮนด์ของ ตัวเจ้า PCX นะเป็น PCX 150 นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวหน้า มองอาจจะมองไม่ค่อยเห็นไฟเลี้ยวหน้าก็เป็น ไฟเลี้ยวหยดน้ำที่ใช่ไหมที่เขาเรียกกันเป็นไฟเลี้ยวหยดน้ำนะแล้วก็ ท่อเลยนี่ Over Racing นะครับแต่เดี๋ยวค่อยไปทำใหม่แล้วกัน อย่าพูดถึงมันดีกว่าท่อ นอกเหนือจากนั้นก็ อัปเกรดปั๊มบนขึ้นมานะครับ เป็น ปั๊มของเจ้าไอ ER6N ใช่เป็น ER6N นะครับ ส่วนมือคลัตช์ เป็นของ R3 มือคลัตช์ R3 ครับคือไม่มีอะไรตรงรุ่นสักอย่าง
กวนตีนขมับแม่ง
ทุกอย่างไม่มีอะไรตรงรุ่นเลยนะครับส่วนกระจกก็เป็นของรถคลาสสิกนะผมไปหามาใส่ ไปหาของรถคลาสสิกมาใส่ ทำไหมก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายครับก็ สีเอยก็ทำไปใหม่ หมดค่าสีไปก็เกือบเหยียด2,000เพราะ ทำเองด้วยนะครับ สีล้อด้วยนะครับ ปั๊มล่างส่วนปั๊มล่างก็ยังไม่ได้เปลี่ยนตั้งแต่นู้น เป็นชาติเศษๆได้แล้วนะบาง <laughs> ปั๊มล่างยังไม่ได้เปลี่ยนเลย <laughs> แอบเขินอยู่เหมือนกัน ว่าจะเปลี่ยนแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยน ส่วนเครื่องก็ไม่พูดถึงแล้วกัน เก็บไว้เป็นความลับ ของราชการทุย นะ แล้วก็นี่ แอบอยู่ข้างในนะครับ เป็นโช้ค ผู้โช้ค YS นะครับ DTG วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับพอดีไม่มีอะไรทำด้วยก็เลยออกมาใต้สะพาน หาถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรไปเรื่อย และยิ่งช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยนะครับ มันเลยแบบ เฮ้ย พูดแล้วก็เศร้า เลยออกมา พูดถึงรถตัวเองดีกว่า นะไม่ใช่เขาว่ารีวิวนะครับรีวิวเยอะแล้ว นะพูดถึง สำหรับ คนที่อยากรู้นะครับว่า ทำไมถึงไม่ใช้ของ Brembo เอยอะไรเอยหรือไม่ก็
Yeah, boy.
Racing Boy เอย ที่เขาเป็นปั๊มแต่งผม คืองบมีแหละแต่ว่า เราอยากทำรถสไตล์แบบทรงเดิมนะ ใช่ไหมเราอยากได้ทรงเดิมก็เลยแบบนะ ใส่แม่งเลย ปั๊ม ER เราเลือกมาแล้วก็ นึบดิ้มกันครับ แต่กำก็โอ้โหกำนิดเดียวก็ หัวทิ่มแล้วครับ หนึบมาก คือเบรกหนึบนี่ไม่ใช่ว่า กำปุ๊บหัวทิ่มไม่ใช่นะครับ ต้องกำแล้วดูดลงพื้นไปเรื่อยๆนี่คือเบรกหนึบ นะ แต่ก็ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วว่ากันเนี้ยของแต่งมันน้อยน้อยแบบอะไรอะไรมันก็ดูเดิมๆแบบว่านะ แล้วก็ปั๊มล่างถ้าถามว่าทำไมถึงยังไม่เปลี่ยนสักที ก็ไม่มีตังค์ครับ <laughs> เผื่อมีคนถามว่าทำไมปั๊มล่างถึงไม่เปลี่ยน ก็คำเดียวเลยครับไม่มีตังค์นะ อะไรเอ่ยทำเองส่วนใหญ่นะน็อตก็ไม่ครบนี่หายไปตัว <laughs> ของแต่งคันนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ เบื่อเบื่อก็หามาใส่ไปเรื่อยๆตามวิถีคนเหงาคนว่างนะอยากเผาตังค์ท่านแน่ อยากเผาตังค์เล่น รวยนักรวยจริงๆเลยแทนที่จะประหยัด อีกอย่างหนึ่ง สวิตช์กับประกับคันเร่ง ประกับคันเร่งของ CBR 150 ตัวเก่านะครับตัวคาบูนะว่าทุกคนน่าจะรู้ หรือไม่บางคนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็เป็นสวิตช์โดมิโน ปลอม ของปลอมทุกวันนี้นี่เดี๋ยวช็อตเดี๋ยวช็อตเดี๋ยวช็อตนะครับ ส่วนสวิตช์ ตรงนี้ นี่ เผื่อใครสังเกตถามว่ามันทำอะไร ก็ ในตัดครับ เอาไว้กดในตัด ล้อเล่นนะครับ จริงๆมันผมต่อไว้ทำผมักแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ต่อสาย ก็มีแต่สวิตช์แปะไว้โง่ๆเป็นรถคันเล็กๆคันหนึ่งอยู่ผมมานานมากเลยนะคันนี้เฮ้ยกะจะออกใหม่ก็ ไม่มีตังค์ <laughs> ตังค์อยู่คันนี้หมดนะครับ หลักๆก็ไม่มีอะไรมาแล้วก็ทำนะนู่นนี่นิดหน่อยเปลี่ยนไปเรา renovate พยายามจะบิ้วพยายามให้มัน ดูแบบ clean หน่อยเดิมๆหน่อย ไม่ใช่อะไรหรอกตำรวจเรียกบ่อยก็เลยทำแม่งทรงนี้เลยเอาไว้หนีพี่หนวดเขานะครับเรา ไว้เดิมๆดีกว่าเราไม่อยากผิดกฎหมายเยอะนะครับลำพังท่อแล้วก็ไม่ไหวจะจ่ายค่าท่อแล้วนะครับ เข้าสน.จน พี่ที่สน.เขาจำได้กันหมด <laughs> แหมท่อ สุดยอด วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว บางคนก็น่าจะสังเกตเห็นแล้วนะครับผมเปลี่ยนชื่อช่องมาแล้ว เปลี่ยนเป็น Violence Mc นะครับ เปลี่ยนเป็น Violence Mc ก็ส่วนรูปก็ไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เป็นช่องที่รีวิวรถเป็นหลักนะครับ ไม่มีคลิปขับรถเลยสักคลิป ไม่มีคลิปอะไรเลยนะครับ มีแต่คลิปถ่ายรีวิวรถตัวเองด้วยไม่รีวิวรถคนอื่น แหมหาคอนเทนต์ไม่ได้ ผมก็ไม่ใช่หัวคิดสร้างสรรค์อะไรขนาดนั้นด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปเร็ว